นะครับ ก็
ค่ะ
มาอัปเดตสถานการณ์กันภาคบ่ายนะครับหุ้นไทยเองยังคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ยังคง เล่นแบบซึมๆนะครับ มีจังหวะงัด จังหวะดีดบ้างนะ แต่ว่าก็ยังดูกล้าๆกลัวๆกันนะครับ โดยภาพรวมก็ยังเป็นการแกว่งตัว sideway นะครับวันนี้เองเนี่ยกลุ่มที่ถ่วงหุ้นไทยนะครับ ก็จะเป็นค้าปลีก นะครับ AOT ค้าปลีก CPALL CPAXT เลยนะ AOT
ค่ะ
นะครับ ที่เมื่อเช้าเองขึ้นไปถึง 67 เนี่ยนะครับ ก็โดน take กันออกมาอย่างรวดเร็วนะครับรวมถึง Gulf Energy Delta เป็น sector หลักๆที่กดอยู่นะครับ ส่วนตัวประคอง ก็กระจายไปที่ Energy Sector ครับ วันนี้ต้องบอกว่า Energy เอง ดูมีแรงหนุนนะครับ เข้ามาเกือบทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการฟื้นตัวของ Sector Bank นะ แบงก์เองเนี่ยภาคบ่ายเองขยับดีขึ้นกว่าภาคเช้าที่ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบนะครับ ทั้งในส่วนตัว BBL KBank SCB กลับมาเขียวได้หน่อยๆ KTB อะไรพวกนี้นะครับ ก็
ค่ะ
ทำให้ตัวดัชนีก็ ที่เราคุยกันเนี่ยก็อยู่ที่ 1364 บวกลบนะครับ
อืม
โดยภาพรวมผมยังมองคล้ายๆเดิมครับว่าตัว ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว domestic sector เนี่ยมันมี ภาพบวกนะครับที่เป็นปัจจัยหนุนเข้ามานะครับ เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่า อุตสาหกรรมค้าปลีกของไทยนะครับในหลายๆตัวเองเนี่ยเริ่มมีสัญญาณตัวยอดขายนะครับ ของสาขาเดิมที่ ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงตัวเลข2เดือนนะครับ ตัวเลขที่เราอัปเดตล่าสุดเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Same Store Sale ของCPALL CP Axtra เนี่ยยังเป็น ตัวที่เร่งที่สุดอยู่ในกลุ่ม Big Cap นะ 4% ถึง 5% นะครับเพราะฉะนั้นการที่หุ้นย่อลงมาเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสในการซื้อนะทั้ง CPALL CP Axtra นะครับส่วนตัวที่เร่งขึ้นมานะครับวันนี้เนี่ยในส่วนตัว Same Store Sale เพราะว่ามกราคม ทรงหรือว่าติดลบไปหน่อยๆนะครับแต่กุมภาเนี่ยเร่งขึ้นมาเป็นบวก ทำให้2เดือนเป็นบวกได้ก็จะมี BJC นะครับตอนนี้บวกอยู่ประมาณสัก 3% นะครับ สำหรับตัวยอดขายสาขาเดิม2เดือนล่าสุดนะครับตัว Home Pro ก็ กุมภาเร่งขึ้นมานะครับก็ทำให้จากที่มกราติดลบก็เริ่มทรงๆตัวหรือบวกเล็กๆอันนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่าค้าปลีกยังค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ลงทุนหุ้นอิงการบริโภคเนี่ยผมว่ายังเป็นตั้งรับได้นะทั้ง CPALL CP Axtra หรือแม้แต่ตัว BJC ก็ตามนะครับ ในส่วนตัวประเด็นด้านการท่องเที่ยวนะครับผมอัปเดตตัวเลขให้เพิ่มเติมนะครับก็คือ ตัวเลขจากตัว ท่าอากาศยานนะครับ ล่าสุดเอง เนี่ยนะครับถ้าเราดู ตัวเลข การเดินทางนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนนี้เร่งขึ้นมาอยู่ที่ 86.6% สำหรับตัวเลขเดือนกุมภาพันธ์นะครับทั้งเดือนเลยแต่ว่าเอาเฉพาะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับวันที่ 25 ถึง 29 เนี่ย ขึ้นไปอยู่ที่ 89 นะเร่งตัวจากเดือนก่อนจากสัปดาห์ก่อนที่ 86 อันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าตัวเลขรายสัปดาห์เนี่ยมีสัญญาณที่เร่งขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นที่อิงกับตัวการท่องเที่ยว นะครับภาคการบริโภคผมคิดว่ายังน่าสนใจก็ AOT Mint CPALL BJC ก็โฟกัสพวกนี้แหละนะครับเป็นภาพหลักแล้วกันนะครับผม ส่วนตลาดหุ้นไทยนะมาคุยกันในช่วง
ค่ะ
เหลืออีกสัก
<chuckles>
20 นาทีนะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันนิดนึงครับเซ็ตไทย จะปิดท่าไหนกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับถ้าเซตเอง ปิดใกล้ๆ1370บวกลบถือว่าดีนะครับแต่ถ้าปิดต่ำกว่า1360ไม่ดีนะครับอันนี้ดู2กรอบนี้แล้วกันถ้าปิด1365บวกลบก็กลางๆครับ
ค่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะส่วนทางด้าน
ครับ
ตัว future นะคะก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ฟิเจอร์เนี่ยต้องบอกว่าเปิดบ่ายมาเนี่ยครับซิกแซกซิกแซกแล้วดันขึ้นไปนะครับแล้วก็มีแรงกระแทกบ้างเหมือนเดิมครับใครเล่น
แรง
long อยู่ดูที่825ไว้ถ้าหลุดก็ stop loss นะครับส่วนใครเล่น short ถ้า rebound เหนือ837นะครับก็ต้องล็อกกำไรหรือว่า stop loss หน้า short ครับ
แต่ว่าตัว spot นี้ ต่ำกว่าตัว future แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากเดิมอยู่มากกว่า
ตัว spot ตอนนี้833นะครับ ตัว future มันจะต่ำกว่านิดนึงไหมพี่บอล
อืม
future มัน8 S50 S24
830
830 future ต่ำกว่าพี่บอลก็ยังต่ำกว่าอยู่ครับผมครับอันนี้ก็เป็นช่วงของตัวปันผลปกติที่
ค่ะค่ะ อืม
ฤดูกาลปันผล ตัว spot จะ สูงกว่าตัว future ครับ
ค่ะ อ่ะตลาดก็เรื่อยๆมาเรียงๆในช่วงต้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ ในตลาดต่างประเทศอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคุณเอฟตอนนี้
จริงๆต่างประเทศเนี่ยมันมีภาพที่เป็นโน้มเอียงบวกที่บอกนะครับเรื่องตัว สัญญาณตัวยิวที่น่าจะลงนะครับตัวเลขสินทรัพย์เนี่ยคลายแรงกดดันนะครับภาพตัวเฟดเองเดือนมีนาคมเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับโทนนะลองจับตาดูนะกลับโทนมาเป็นกลางหรือว่าโดวิชขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมปูภาพไปสู่การลดอัตราดอกเบี้ยส่วน ในสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยเรื่องต่างประเทศหลักคือเรื่องจีนนะครับที่จะมีการแถลงเป้าหมายการเติบโตก็เดี๋ยวตามดูกันนะครับส่วนภาพราคาทองคำนะครับที่เราคุยกันตอนนี้ ราคาก็ถือว่า ดีขึ้นกว่าภาคเช้าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆช่วงประมาณสัก เกือบบ่ายสามอ่ะมันมีช่วงเร่งขึ้นไปถึง 2,090 อีกรอบหนึ่งนะสำหรับตัว Gold Spot ภาพรวมเหมือนเดิมนะครับดูที่ แนวต้านบริเวณ 2,088 ไว้ถ้าเบรกได้จะดู 2,100 กับ 2145 นะครับ ส่วนแนวรับ นะครับก็อยู่ที่2,078 แล้วก็ถ้าหลุด 2,064 ล็อกกำไรออกมาครับ พี่มันปิดไปอยู่พี่
ลุ้นกันไปในช่วงปิดตลาดที่คุณเอสบอกเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบไหนอย่างไรกัน
ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเอสสำหรับในช่วงปิดตลาดค่ะ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลกับคุณกรภัทรได้ทุกวันจันทร์นะแล้วก็วันศุกร์นั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะ ก็เปิดตลาดกับปิดตลาดในแต่ละช่วงสัปดาห์ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ไปไหนจริงๆวอลุ่มการซื้อขาย ก็ถือว่าน้อยลงไปเรื่อยๆ 30,000 กว่าล้านบาทนะฮะ